เลยค่ะ
พูดพูดพูดภาษากลางดีกว่า
พูดกลางพูดกลางพูดกลาง
ภาษากลางก็ได้ค่ะ
คนจะได้เข้าใจทั้งหมด คือตัวผมเองเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ ผมยอมรับผิดทุกอย่าง เพราะผมผิดจริง ผมไปพาดพิงถึงน้องเขา
อ่า
แต่ทั้งหมดอ่ะ ผมอยากให้มองที่เจตนานะ
อืม
ผมอยากให้มองที่เจตนา ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปให้ร้ายเขา ผมแค่แสดงความคิดเห็นแต่ผมรับผิดผมบอกแล้ว
ผิดผิดอ่าใช
ผิดคือผิดผมบอกแล้วว่าผิดคือผิด
่
ผมเองอ่ะผมผมไปออกรายการอ่ะ แล้วที่สิ่งที่ผมดังขึ้นมา ที่ผมดังขึ้นมาได้ ผมดังมาจากการที่ว่า ผมไม่ยอมให้ใครมาด่าผม
อืม
ผมผมบอกแล้วผมไม่ยอมให้ใครมาด่าผม ซึ่งวันเนี้ยมันอาจจะเป็นการด่าหรือเป็นการไปพาดพิงจะ
อืม
ถึงน้องเขาอะเพราะฉะนั้นวันเนี้ยด่าผมเลย
ใช่ใช่ ด่าได้เลย
ผมให้ด่าด่าเลย
ไม่เอาไม่เอาถ้าด่ากันเดี๋ยวมันทะเลาะกันไม่สองอ่ะอ่ะด่าด่า
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะผม
ว่าว่าใช้คำ
แมนคนเดียว
ด่าผมนะ
ว่าว่าใช้คำว่าว่าอย่า
ว่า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 
ว่าผมเลย ผมให้ว่าเลยวันเนี้ยว่าผมเลย
อ่าเอาอย่างนี้ สำหรับคนที่ยังไม่สบายใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะน้องแมนคุยกับแม่ตั๊กแล้วว่าน้องแมนบอกว่าว่าน้องแมนได้เลยค่ะ
ใช้คำว่าว่า
ครับ แล้วก็
หรือว่าจะว่าตั๊กก็ได้ค่ะ
ว่าทีเดียวแล้วให้จบเลย
จริงแต่คือ
จะว่าทีเดียวให้จบตั้งแต่วันนี้เลย
แต่คือทีเนี้ยผมอยากจะชี้แจงว่า
อืม
ผมเองกับน้องอ่ะผมได้โทรไปผมได้โทรไปเคลียร์กับน้องแล้ว ผมได้โทรไปขอโทษน้องแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างผมกับน้องอ่ะไม่ได้มีอะไรกันแล้วไม่ได้มีอะไรติดใจกันแล้ว
อืม
แล้วก็ฝากขอโทษสามีของน้องเขาด้วย ผมก็ฝากขอโทษน้องเขาไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมกับน้องไม่ได้มีอะไรกันแล้ว ทั้งแฟนคลับของผม แล้วแฟนคลับของน้อง
อ่า
อย่าทะเลาะกันเลยครับ
ใช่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 อย่าทะเลาะกันเลย
จริงอย่าทะเลาะกันเลยผมผม ผมไม่ได้อยากผมไม่ได้อยากให้ทะเลาะกัน ผมอ่ะเข้าใจความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายนะความ
ความรักความรัก บางคนก็รักเธอบางคนก็รักบางคนมากแล้วพอทะเลาะกันอ่ะแล้วเราแบบไปอ่านคอมเมนต์แล้วคนทะเลาะกันอ่ะเราไม่อยากให้คนทะเลาะกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ส่วนส่วนส่วนแฟนคลับของน้องผมอ่ะผมไปพูดพาดพิงอะไรถึงน้องเขาอ่ะผมขอโทษผมขอโทษจริง
อืม ขอโทษด้วยค่ะ
ๆ ส่วนแฟนคลับผมที่เขายังให้กำลังใจผมอยู่
อย่า ขอร้องว่าอย่าไป
ที่ชื่นที่ยังชื่นชอบอยู่
ใช่ครับที่ยังชื่นชอบยังสนับสนุนผมอยู่อ่ะ
อย่าไปฟาดกัน อ่า
ผมขอบคุณมากๆผมขอบคุณมากๆแล้วอย่าไปอย่าไปทะเลาะกันเลยครับ เอาความสนุกดีกว่าหลังจากเนี้ยมาเอาความมาเอาความสนุกจากผมดีกว่า
ใช่
ผมเองก็คนธรรมดาทั่วไปนี่แหละธงของผมก็คือความสุข หาความสุขเถอะวันนี้ผมได้รับโอกาสเนี้ยจากทุก ๆ คนอ่ะผมก็ขอบคุณมากๆ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงละเพราะฉะนั้นอ่ะตรงเนี้ยผมมองว่าผมก็ยังต้องทำงานเนาะผมก็คุยอะไรหลาย ๆ อย่างไว้กับแม่ตั๊กหลายอย่าง เพราะฉะนั้นอ่ะตรงเนี้ย คือทุกคนก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปในการทำงาน เพราะฉะนั้นน่ะผมมองว่าขอให้มันจบนะสำนักข่าวอะไรก็แล้วแต่ครับที่ที่ที่เขาให้ความสนใจกับเราอ่ะ
อืม
ผมขอบคุณ ผมขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ผมขอบคุณที่ให้ความสนใจผม ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาเป็นว่าผมขอโทษน้องเขา แล้วผมก็เคารพในการตัดสินใจของทุกทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ไม่ชอบผม
ไม่คือประประเด็นที่ทำไมเราต้องไลฟ์เดี๋ยวขอพูดแป๊บหนึ่งนะคะคือเขาบอกว่า ต้นเหตุอ่ะมันมาจากในไลฟ์ เวลาขอโทษอ่ะให้ขอโทษในไลฟ์ด้วย ทุกคนเข้าใจนะว่าต้นเหตุมันมาจากในไลฟ์เวลาขอโทษให้ขอโทษในไลฟ์ด้วย แล้วแล้วเราอ่ะก็เป็นคนบริสุทธิ์ใจที่เราเรากล้าเอ่ยคำนั้นอยู่แล้ว เราก็บริสุทธิ์ใจไง ทุกคนจะคิดว่าเรามาดราม่ามันไม่ใช่นะคะ เรา
ไม่มีไม่มี
เรารับผิดชอบต่อคำพูดของเราทุกอย่างค่ะ
ไม่มีดราม่าครับไม่มีดราม่า
ใช่เนาะ
ผมบอกแล้วว่าผมอยากให้มองที่เจตนา
ใช่ อืม
ให้ไปเลือกไปละอ่าอย่าอย่ามองแค่คลิปสั้นๆที่เขาตัดไปนะฮะ
ใช่ แล้วตั๊กก็
ผมอยากให้มองตั้งแต่แรก
อ่า ขอบคุณน้องแมนมากนะคะ
เออจะไม่เพจสั่งการก็นั่น
แล้วก็แล้วตั๊กฝากถึงเพจข่าวด้วยนะคะ แบบว่าเวลาตัดคลิปไปอ่ะ ตั๊กอยากให้คุณตัดคลิปแบบในรายละเอียดไปด้วย เวลาตัดคลิปไปอย่างเงี้ยมัน
เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
คนทะเลาะกันในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ไม่ได้อยากเห็นคนทะเลาะกันในคอมเมนต์ และสิ่งสำคัญก็คือ คือเป็นคนรู้จักกันทั้งหมดนะ แล้วก็ยังไงอ่ะแบบก็ไม่อยากจะไม่อยากจะพาดพิงใดๆ แบบไม่อยากให้เขาไปแคปแล้วไปไปว่าอะไรอีกนะคะ ก็ตอนนี้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ คุยกับน้องเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญก็ขอบคุณกำลังใจที่มีให้น้องกำลังใจที่มีให้เราเราขอบคุณทุกอย่างนะ เราเห็นเราเห็นคอมเมนต์หมดนะ อาจจะไม่ได้โต้ตอบทั้งหมด แต่เห็นคอมเมนต์ทั้งหมด แล้วก็ในเรื่องของอืม
ก็หลายคนก็บอกว่าในเรื่องจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่า
อ่าใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะตักฝากไว้หนึ่งอย่างอย่างหนึ่งนะคะ
โดยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
คืออย่าเหยียดเพศ คือบางครั้งเนี่ยคอมเมนต์อาจจะมีการเหยียดเพศ คือตักขออย่างหนึ่งว่าอย่าเหยียดเพศอย่าดูถูกกันในคอมเมนต์ เพราะว่าคนเรามีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเหมือนกัน เราอย่าไปเหยียดเพศ หรือว่าอย่าไปดูถูกกันในคอมเมนต์อย่าไปดูถูกว่า อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะพูดเยอะอะเนี่ยแค่น้องขอโทษกลางไลฟ์ตักหวังว่าทุกคนคงจะให้
คือเขาเรียกว่าส่วนตัวเขาได้ด้วยแล้วนะครับ
ส่วนตัวก็ขอโทษแล้ว
ในที่สาธารณะตอนนี้ก็ออกมาขอโทษ
อ่า ตอนนี้ส่วนตัวส่วนตัวก็ขอโทษแล้ว ในที่สาธารณะก็ขอโทษแล้ว ทุกคนทุกคนจบไหมคะ จบนะ
จบนะผมขอให้จบนะผมขอให้จบจริงๆ
แต่ว่าถ้าอยากจะว่าก็ว่าให้วันนี้จบ
ว่าในเอ่อว่าวันนี้ได้เลย
ว่าเลยว่าผมเลยว่าว่าเลย
อ่า ถ้าอยากจะว่าว่าวันนี้ให้จบ
ผมก็แมนพอเหมือนกันผมก็ใครว่าผมผมก็ไม่ยอมอันนี้ผมผมไปว่าเขาวันนี้แฟนคลับน้องหรือ
อ่า อยากอยากจะว่าขอ
อยากว่าว่าเลย
ขอให้ว่าในไลฟ์นี้ไลฟ์สุดท้ายนะ จะได้ว่าให้จบเพราะว่าในข่าวอ่ะมันตัดวนไปวนมาไม่จบสักทีนึงอ่ะ
ครับ
ก็ว่าว่าเลยค่ะ ว่าวันนี้แล้วจบไปเลยนะ เพราะว่าขอโทษส่วนตัวก็แล้ว ขอโทษสาธารณะก็แล้ว ถ้าว่าว่าจบไปเลยนะวันนี้นะคะ
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อยากให้สนับสนุนเจแมนเพราะว่าเจแมนเนี่ยก็มีความสามารถนะครับในการเรื่องการอาหาร
สำหรับคนที่บอกว่าเราสตรอเบอรี่เราตอแหลเราก็ไม่สามารถห้ามความคิดคุณได้นะคะ เพราะว่า
ใช่ครับใช่อันนี้ห้าม
อันนี้
เพราะว่า
ไม่ได้
บังคับไม่ได้เพราะคน
เราเราห้ามไม่ได้ คือปกติอยู่แล้วมีคนรักมีคนเกลียดเนี่ยอย่างพิมพ์สตรอเบอรี่บอกว่าตักตอแหลอะไรอย่างเงี้ยตักว่าถ้าตักตอแหลตักก็คงไม่ได้ยืนถึงทุกวันนี้ได้หรอกเนาะแล้วก็ดูการใช้ชีวิตของกันและกันดีกว่านะ
ผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ
เออขอบคุณสตรอเบอรี่ที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อร่อยดี
อร่อยค่ะใช่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ใช่ ไม่ว่าจะชังหรือชอบหนูห้ามความคิดใครไม่ได้อะไม่รู้จะพูดยังไงอะ
ก็ได้อธิบายหมดแล้ว
ก็ได้พูดหมดแล้วได้พูดในใจหมดแล้ว
เอามาสังเกต อยากที่เหลือ
จะชอบหรือไม่ชอบมันมันอยู่ที่คุณตัดสินหนูแล้วหนูไม่รู้แล้วอ่ะเอาคุณตัดสินตั๊กว่าโอเคตั๊กไม่ดีแล้วตั๊กก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนได้มันก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองกันต่อไปนะคะส่วนเราก็ รักษาคนรอบข้างที่ดีกับเราให้ให้ดีที่สุด
ผมผมว่าในทั้งชีวิตคนเราเกิดมาจะไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือใครผิดทั้งร้อยเพราะนั้นแล้ววันนี้การที่เรามาพูดแล้วก็ถือว่าให้สิ่งที่เราพูดเป็น่
อืม ใช
เป็นเป็นพยานและหลักฐานให้ให้เห็น